สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง SARA-PAT DIARY กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพัดจะมารีวิว เครื่องดูดฝุ่นกันค่ะสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้อ simplus นะคะ ซึ่งพัดซื้อมาจาก Lazada นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ จะแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องพร้อมกันเลยค่ะ ว่า ด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมนะคะ กล่องภายนอกคือก็แพคเกจจิ้งก็มาดีเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะมันจะมีทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายนะคะ แต่ว่าพัด ประหยัดนิดนึงนะคะ ก็คือซื้อแบบมีสายมานะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบไร้สายก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณพันนิดๆนะคะ ส่วนอันนี้คือหลักร้อยค่ะ ประมาณ600นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ ซึ่งด้านในนะคะ มันก็จะมีนี่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ในส่วนของ หัว เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ซึ่ง จากที่ดูแล้วก็มี ค่อนข้างหลายหัวมากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยแกะ ทีหลังแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูประกอบกันก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อุปกรณ์คือมีหัวนี่ค่ะ ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็น ท่อที่มันยาวๆนะคะ และนี่ค่ะเป็นตัวเครื่องนะคะ นี่สายของมันนะคะ สายตัวนี้นะคะจะยาวอยู่ รู้สึกว่าจะ 4 เมตรนะคะ ที่เขาเขียนไว้นะคะ สำหรับตัวเครื่องค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ คือน้ำหนักก็ อันนี้ 1.3 กิโลนะ ที่เขา บอกมานะคะ ว่าประมาณแบบน้ำหนักอยู่ที่ 1.3 กิโลนะคะ ด้วยรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าตาก็สวยสวยเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จับก็ค่อนข้างกระชับเนาะ ตัวนี้นะคะจะให้กำลังไฟสูง 600 วัตต์นะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ ก็จะมีวิธีใช้นะคะ โดยใช้วิธีการสแกนนะคะ พอสแกนเข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็จะมีบอกวิธีการประกอบวิธีการใช้งานนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันค่ะ คือ อันนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไร <laughs> ท่อเหรอ หรือไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ประกอบง่ายๆเลยค่ะ สวมลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราสวมหัวตัวนี้เข้าไปนะคะ ตัวนี้มันก็ขยับได้นะคะ เนี่ยค่ะ สวมเข้าไปนะคะ แล้วก็นำอีกด้านหนึ่งค่ะมาสวมเข้ากับ ตัวของเครื่องดูดฝุ่นนะคะ นี่ค่ะ คือมันค่อนข้างจะแบบ ใช้งานง่ายนะคะทุกคน นี่สวมง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาแบบว่าจับแล้วก็รู้สึกว่ามันคือสะดวกอยู่นะคะ แล้วก็ตัวของหัวเครื่องดูดฝุ่นเองนะคะ มันก็แบบเหมือนสามารถแบบปรับนะคะ หมายถึงว่ามันขยับได้นะคะ ตามแบบเหมือนขึ้นลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะมีเหมือนล้อนะคะ ทำให้แบบว่ามันลื่นไหลได้สะดวกนะคะ คือเวลาที่เราใช้งานมันก็ดูแบบว่ามันง่ายนะคะ คือการใช้งานก็ง่ายนะคะ กดแค่ปุ่มเดียวนะคะ ก็สามารถทำงานได้เลยนะคะ สำหรับเสียงของตัวเครื่องดูดฝุ่นเองก็ถือว่า ก็คิดว่าไม่ดังมากนะคะ คือก็ เขาบอกว่าเสียงอะค่ะตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเบาอยู่ที่ 70 เดซิเบลเท่านั้นนะคะ และนี่ค่ะคือผลประกอบการนะคะ จากการดูดฝุ่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือโอ้มีแบบว่าเป็นผมเป็นอะไรเข้าไปอยู่เยอะเลยนะคะ คือแค่แบบที่แคบๆอย่างเงี้ย คือแบบว่าก็ตอบโจทย์นะคะ ว่ามันใช้ได้จริงนะคะ นี่ สำหรับวิธีการเอาออกนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ บิดตรงนี้นะคะ ทุกคนคือมันจะแบบ มันจะมีล็อกให้อะค่ะ มันจะเป็นเหมือนเดือยนะคะ แค่บิดไปนะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ดึง ตัวด้านในนี้ออกมานะคะ แล้วก็ตัวไอ้ที่เป็นพลาสติกใสๆนี่คือสามารถล้างทำความสะอาดได้นะคะ แต่ไอ้ตัวที่เป็นสีขาวๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนกระดาษนะ ทุกคนน่าจะเดาว่าน่าจะล้างไม่ได้นะคะ พอเราฝุ่นผงออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เวลาประกอบก็ง่ายๆค่ะ ดูตรงมันจะมีล็อก เนี่ยค่ะ เหมือนจะมีเดือย จะเรียกว่ายังไงดี กดเข้าไปแล้วก็หมุนนะคะ มันก็จะล็อกพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวแบบอื่นๆกันค่ะ ซึ่งเขามีให้เยอะๆมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งมันก็ ใช้งาน ตามแต่สภาพพื้นที่นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องใส่ไอ้ตัวหัวที่มันเป็นยาวๆแบบนั้นก็ได้นะคะ มันเหมือนแบบว่า มันเหมือนเป็นแบบแนวเหมือนพกพาค่ะ แบบเราอาจจะ เอาไปดูดฝุ่นในรถ หรือว่าดูดฝุ่นตามแบบตามโต๊ะตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีตัวเนี้ยมันจะมีตัวแบบประกอบนำไว้อยู่1อันนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่สวมหัว ซึ่งเขามีมาให้แบบ หลากหลายมากเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะทุกคนแบบ มีหัวนี่แบบนี้เป็นหัวงอก็มีนะคะ <laughs> จะบอกอะไร จะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ทุกคนมันคือแบบมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราต้องสวมกับปลอกตัวหลักเนี้ยนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะสามารถเข้าไปสวมกับตัวเครื่องดูดฝุ่นที่ ของเรานะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ นี่หลากหลายมากเลยอะค่ะ ซึ่งเราสามารถแบบ ใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ นี่เป็นแบบว่าหัวแบบยาวๆแบบนี้เล็กๆแบบนี้ก็โอเคนะคะ แบบไว้ดูตามซอกที่เราแบบไม่สามารถเข้าไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดูแบบตามซอกแบบนี้นะคะ ลักษณะอย่างนั้นนะคะ นี่ คือแบบจะพูดยังไงว่ามันเยอะมากจริงๆนะคะ พัดคิดว่าแบบราคาระดับนี้นะคะ แบบ600นิดๆน่ะ พัดถือว่ามันค่อนข้างแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นลักษณะของหัวอีกเช่นกันนะคะ คือเยอะสุดๆจริงๆนะคะ พัดหวังว่าคลิปนะคะ ที่พัดนำมาเปิดกล่องในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากกันน้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ ขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ